จะเห็นนะครับว่าเซลล์เนี้ยเซลล์ที่หนึ่งเนี่ยมีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ แต่เซลล์อื่นเนี่ย สี่จุดสอง เต็มหมดแล้วนะครับ อ่าเมื่อเราดีดสวิตช์เปิดรอบมอเตอร์ใช่ไหมครับ เวลาวิ่ง อ่าเสร็จแล้วเวลาเราบินเสร็จเรียบร้อย ถ้าเราสั่ง stop เวลาหยุดนะครับผม แล้วก็ให้เรากดสวิตช์ key one นะครับ ตรงบริเวณนิ้วชี้ผมนี่นะครับ สวิตช์นี้นะครับ เวลากดแล้วเวลาจะ reset นะครับ
นี่ครับผมหางปัดเบรก เห็นไหมครับ โอเค ถอยหางปล่อยเบรกเดินหน้า ปล่อยเบรกนะครับถอยหลัง ปล่อยเบรกนะครับโอเค
อ่าก็จะปัดหางนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆใน Channel สมาชิกในกลุ่มทุกคนนะครับ ผมพล N สาม F ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม เดี๋ยวนี้เราจะมาทำงานเฮลิคอปเตอร์นะครับสำหรับลำนี้นะครับ พี่เจ้าของส่งมาให้ นะครับผมเซตนะครับ แล้วก็ test นะครับผมอาการก็คือว่าของเขา arm ไม่ติดนะครับ นี่นะครับ ไม่สามารถปล่อยรอบได้นะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นชุด head แต่ง โฟร์ blade นะครับ นี่นะครับ ใช้ สี่ blade ในการบิน ตัวนี้เป็น EC หนึ่งสี่ห้า นะครับผม ก็เดี๋ยวทำการ ป้อนไฟเลี้ยงแล้วก็ลองเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ดูนะครับ เพื่อเข้าไปเช็คค่าต่างๆ แล้วก็จะต้องเช็คตัวรีโมทด้วยนะครับ เดี๋ยวเช็คให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้ว โอเคครับ ถ้าเกิดว่าผมเห็นว่า setting ค่าเซตกล่องใหม่ทุกอย่างแล้ว แล้วค่อยไปทดสอบบินนะครับ แต่ก่อนอื่นนี่คือต้องลองดูก่อนนะครับ เรื่องปล่อยรอบ ถ้าปล่อยรอบไม่ได้ทั้งๆที่เซตกล่องแล้วเซตรีโมทแล้วเนี่ย โห อันนี้อาจจะต้องมองไปที่ตัว Speed Control เลยครับ เพราะว่าเจ้าของแจ้งว่าทั้งรอบ head แล้วก็รอบหางเลยนะครับ ที่ไม่หมุน โอเคครับผม อ่ะลุยครับ ครับผม อันนี้ก็ป้อนไฟเลี้ยงเข้าไปที่ตัวลำนะครับ แล้วก็ flight mode นะครับ เวลาเราดีดสวิตช์ flight mode ตัว นะครับ ตัวลำกับตัวรีโมทนะครับ ก็สามารถสั่งงานได้นี่ครับ โหมด home เป็นไฟสีม่วง จี พี เอส เป็นไฟสีเขียว ข้างล่างสุดเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ คราวนี้ก็ การทำงานนะครับผม เวลาโยก stick นะครับ ทำงาน pitch บวกลบถูกต้องนะครับ ขวาซ้าย aileron ถูกต้องนะครับ อันนี้ผิดนะครับผม up down สลับกันนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเซตค่าไปให้นะครับ อันนี้ก็คือดึงลงกลายเป็นนะครับ หน้ากด เวลาดันหน้ากดกลายเป็นหน้าเชิดนะครับผม นี่สลับกัน โอเคครับ แต่ตอนนี้ arm ไม่ติดจริงๆ ตามที่เจ้าของลำแจ้งนะครับ นี่นะครับ โยกสวิตช์เพื่อ arm นะครับ arm ไม่ได้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วก็เข้าไปเซตกล่องใหม่หมด ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าชุดไฟยังทำงานอยู่ แต่แค่ไม่รู้ว่าตอนนี้ speed control มีปัญหาหรือว่าตัวเซตตัวกล่องไว้นะครับผมไม่ไม่ถูกต้องคลาดเคลื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปแก้ไขทุกจุดให้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะได้นะ โอเคครับ ลุยกันเลยครับ เดี๋ยวเสียบ Data Link กับคอมพิวเตอร์ก่อน ครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ได้นะครับ นี่นะครับ สัญญาณต่างๆก็ส่งมานะครับผม ก็มีการผิดพลาดจริงๆด้วยครับผม ก็เดี๋ยวต้องทำการเซตกล่องใหม่นะครับ แล้วก็รีโมทที่จุดที่ผิดพลาดก็จะต้องเซตรีโมทใหม่นะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบลองปล่อยรอบกันนะครับ ว่าได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเวลาเซตสักพักนะครับ ครับผม ตอนนี้นะครับก็นะครับสามารถทำการส่งสัญญาณต่างๆได้ถูกต้องทุก channel นะครับ ทิศทางก็ถูกต้องหมดแล้วนะครับผมนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ทำการ calibrate stick ให้ใหม่หมดนะครับ แล้วก็ calibrate compass นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองบินกันได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับสามารถที่จะ arm ปล่อยรอบได้แล้ว นี่นะครับ อ่า แล้วผมสั่งปล่อยรอบนะดีดสวิตช์ฟึบ เห็นครับ มอเตอร์หมุนแล้ว โอเคครับ ข้อผิดพลาดก็คือ Channel สลับแล้วก็ถูกกำหนดค่าเอาไว้ผิดนะครับ ที่ตัวรีโมทแล้วก็ที่ตัวที่ตัวกล่องก็ทำการเซตให้ใหม่หมดนะครับ ให้เป็นค่าที่สามารถเล่นได้ปกติแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะไป test บินแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับลำนี้นะครับ ผมเอาใบหางผม test ไปนะครับ เพราะว่าใบหางพี่เจ้าของลำใส่ห่อมานะครับ ผมมันเพราะว่าหางมอเตอร์ brushless เนี่ย มันสามารถใช้ใบได้หลายแบบนะครับ ผมก็ไม่จำเป็นต้องแกะหางที่พี่เขาห่อมานะครับ เพราะว่าพี่เขาแพ็คใส่ bubble มาอย่างดีเลยนะครับ นี่ก็โอเคครับ เดี๋ยวใช้ใบผม test ไปก่อน มีค่าเท่ากัน อันนี้ก็ใส่ base เรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับตัวหางนะครับ ตัวฟินที่บริเวณหางเนี่ย พี่เขาไม่ได้ส่งมานะครับ แล้วก็ฝาครอบห้อง canopy ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ส่งมาก็สามารถ test บินได้ไม่ได้มีปัญหาใดๆ โอเคครับ ไปบินกันครับเพื่อนๆ ลุยครับ ครับผมนี่นะครับก็เป็นแบตเตอรี่ของลำ อี ซี หนึ่งสี่ห้า นะครับ ที่กำลังทำอยู่นะครับ อันนี้ก็เอาแบตเตอรี่มาชาร์จนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวเซลล์แบตเตอรี่เนี่ยดูเพี้ยนๆหนึ่งเซลล์นะครับ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นที่เครื่องชาร์จนะครับ อันนี้เป็นเครื่องชาร์จของผมนะครับ เครื่องชาร์จที่ติดกับชุดของตัวลำมาอาจจะเป็นแค่เครื่องชาร์จที่เสียบเฉพาะสาย balance นะครับ ซึ่งมันจะไม่มีเซ็นเซอร์ตรวจเซลล์แต่ละเซลล์นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะ เนี่ยผมชาร์จมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ จะเห็นนะครับว่าเซลล์เนี้ยเซลล์ที่หนึ่งเนี่ยมีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ แต่เซลล์อื่นเนี่ย สี่จุดสอง เต็มหมดแล้วนะครับ อันนี้คือถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยจะเสียนะครับผม อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ถ้าเป็นที่ชาร์จแบตพวกนี้เนี่ยมันจะมีการเช็คค่าจะมีเซ็นเซอร์ตรวจสอบแต่ละเซลล์ และสามารถตรวจค่า ไอ อาร์ ตรวจอุณหภูมิ ตรวจค่าต่างๆได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ เนี่ยจะเป็นการตรวจค่า ไอ อาร์ นะโอเคครับในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำจะ balance balancing เซลล์แต่ละเซลล์ให้แรงดันเนี่ยเกลี่ยเท่าๆกันในแต่ละเซลล์เพราะเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่แพ็คสี่เซลล์นะครับ โอเคครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นการทำตาม ที่ เจ้าของลำขอมานะครับ ก็คือสั่งให้ตัว timer นะครับ เวลาเราดีดสวิตช์นะ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราดีดสวิตช์เปิดรอบมอเตอร์ใช่ไหมครับ เวลาวิ่ง เสร็จแล้วเวลาเราบินเสร็จเรียบร้อย ถ้าเราสั่ง stop เวลาหยุดนะครับผม แล้วก็ให้เรากดสวิตช์ key one นะครับ ตรงบริเวณนิ้วชี้ผมนี้นะครับ สวิตช์นี้นะครับ เวลากดแล้วเวลาจะ reset นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ
ครับ ตอนนี้ก็ลมแรงพอสมควรนะครับ ลมพัดไปทางนี้นะครับ ผมเลยหันหันหางขวางลมเพื่อจะ test stabilize ของตัวลำนะครับ ว่ากล่องเขากันถูกต้องนะครับ โอเคนี่นะครับ ขวาปล่อยหยุดนะครับ ซ้ายปล่อยหยุดนะครับ เดี๋ยวดึงไม้ใกล้นะครับ ปล่อยเบรกนะครับผม ยกขวาปล่อยเบรกนะครับ ยกซ้ายปล่อยเบรกนะครับ หันหางปล่อยเบรกเดินหน้า ปล่อยเบรกนะครับถอยหลัง ปล่อยเบรกนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราบินเดินทางกันนะครับ ปล่อยปุ๊บเบรกนะครับผม โอเค หาง blade กันลมได้เห็นไหมครับ นิ่งเป๊ะเลยนะครับผม โอเค อ่าอันนี้ลองวงกลมนะครับ <coughs> นี่หมดวงกลมนะครับ ซูมได้ซูมนะครับ อ่านี้เลขแปดนะครับ อ่า ก็จะปัดหางนะครับ โอเคครับผม กลับไปเป็น normal ปุ๊บเบรกนะครับ อ่า กลับมาเตรียมจอดนะครับผม บินง่ายนะครับ ปล่อยปุ๊บก็หยุด เห็นไหมครับ โอเคครับ นี่นะครับผมหาง blade เห็นไหมครับ โอเค ได้ครับผม ครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ four blade นะครับ ชุด head แต่ง four blade ชุด head เป็นอลูทั้งทั้งหมดเลยนะครับผม นะก็เป็น หาง blade นะครับผม สามารถแต่งใบหาง ได้นะครับ หลาย blade ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็สีสันนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับผม อันนี้เป็นใบ test ของผมนะครับ จะสังเกตว่ามันมีริ้วมีรอยเห็นไหมครับ ที่ปลาย blade นะ เอาไว้ test งานนะครับผม ของลูกค้านี่คืออยู่ในห่อนะครับ ยังไม่ได้แกะ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม ก็ลำนี้นะครับ พี่เจ้าของไม่ได้ส่งหน้ากากมาให้กับตัวหางนะครับ มา test บินตามคลิป เสร็จเรียบร้อยครับผม กลับมาบินได้เหมือนเดิมครับผม สวัสดีครับ มาเล่น อาร์ ซี ครับเพื่อนๆ โอเคจ้ะ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ